แฮมแฮมสวัสดีค่ะ ดูเอลในร้านเหล้านะครับอันนี้ก็ เรียกว่าสุดท้ายของ 4.8 ละกันนะคุณ คำทักทายของ Frost Operative นะคะ ในตอนเริ่มคุณฟาตุ้ยเนี่ยจะติดตั้งการ์ดพรสวรรค์มาเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาทำอะไรได้บ้างสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าดูเอลฉันมิตรแล้วก็ต่อสู้จริงจังมานะคะ ก็คนนี้เขาจะสร้างความเสียหายกายภาพ 2 หน่วยสำหรับโจมตีปกตินะคะ แต่ถ้า skill ธาตุจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเป็น 3 หน่วยเนาะเขามี skill ติดตัวด้วยนะคะ ถ้าตัวละครเนี้ยใช้ skill แล้วก็จะ ทำให้ ศัตรูตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายศัตรูเนี่ยติดบ่วงพันธะชีวันที่มีจำนวนครั้งที่ใช้ได้ตามค่าความเสียหายสุดท้ายของ skill นี้ คือถ้า แล้วก็-2นะคุณได้มันซ้อนทับกันได้มากสุด 5 ชั้นส่วนบ่วงพันธะชีวันก็ตัวละครนี้เมื่อคือเมื่อตัวละครที่มีสถานะนี้ <laughs> ได้รับการรักษานะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์เนี้ยจะลดลง1ครั้งเพื่อลบล้างการรักษาที่ได้รับ ทีนี้มันไม่สามารถลบล้างการรักษาแบบ ฟื้นคืนชีพได้และได้รับพลังชีวิตสูงสุดหรือจัดสรรค่าพลังชีวิตได้ อันนี้ใช้ได้1ครั้งและตอนทับกันได้แบบไม่จำกัด นะคะ อันนี้มันแต่มันเขาบอกว่ามันได้มากสุด5ชั้นสำหรับ skill ติดตัวอันนี้นะคือในการโจมตี skill ของเขานะคุณ <laughs> คือถ้าเกิดว่ามันคุณโจมตีได้สัก8อย่างเงี้ย8 - 2มันเหลือ6แต่จริงๆมันจะเติมได้อีก5แค่นั้นแหละคุณสำหรับท่าไม้ตายนะคะเขาจะตั้งความเสียหายน้ำแข็ง4หน่วยแล้วก็ตัวละครของเขาเนี่ยจะได้รับสถานะเพิ่มเติมคือมันจะสร้างความเสียหายทะลวง1หน่วยแก่ฝ่ายศัตรูที่มีบ่วงพันธะชีวันนะคะคือถ้าเรามีแค่ตัวเดียวมันก็จะโดนแค่ตัวเดียวแต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มีนะคะจำนวน turn ต่อเนื่องคือ2หลักๆเลยคือระวังอย่าให้โดนบ่วงก็พอเนาะคุณทีมคู่ต่อสู้ตอนนี้มากันแบบ the pack คู่แบบนี้นะคะเราแนะนำว่าเป็นแบบประสาน <laughs> เรียกว่า จะเป็น deck burn ก็ได้นะคุณ deck burn ที่เราเคยใช้หรือว่าจะเป็น deck burn ที่เคยใช้ก็คือมีธาตุไฟ2ตัวแล้วก็น้องนา1คนเนาะหรือว่าจะเป็นน้องซูโครสที่เราก็ใส่เป็นตัวธาตุไฟหรือธาตุอะไรมาก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการจัด deck เนาะในส่วนของการจัด deck ขออนุญาตแก้ไขอันนี้ละกันนะคุณ เราจะขอเป็นน้องซูโครสอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็น้องซูโครสจะช่วยในการสลับตัว ที่เขาไหวศัตรูนะคุณแล้วก็ขอเป็นธาตุไฟ1คนก็คือดียาเนาะคุณแล้วอีกคนนึงคุณจะเอาเป็นน้องคลีมาก็ได้นะคะอันนี้มันจะได้ใช้เป็นเรื่องของ ตัวหรือว่าเป็นเบงนี่ก็ได้นะคุณถ้าใครอยากได้ตัวฮิลเพิ่มเติมแต่เบงนี่มันติดธาตุไหมอะ <laughs> ไม่รู้เบนนี่ติดธาตุไหมน้องคลีมาก็ได้คุณทีนี้ ก็จะเป็นน้องคลีไม่ต้องเนาะคุณเอาของซูโคสไปแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเอาเป็นอันนี้ให้ซูโคสแล้ว เป็นแบบ artifact ที่ใช้ skill ธาตุแล้ว heal ให้ตัวเองนะคะแคทเธอรีนไม่ต้องก็ได้ค่ะเอาเป็นลูกเต๋าธาตุไฟไปแล้วก็อันนี้ที่ทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับธาตุไฟจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นคือ deck อันเนี้ย เราแนะนำว่าอันแรกสุดคือให้น้องคลีเขามาแปะธาตุก่อนเนาะแล้วก็ให้ซูโคสเขามากระจายอีกทีเราใช้อันนี้ turn นี้อันเนี้ยเอามาได้คุณเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวละครได้เร็วขึ้นนะคะไปมอนเล็กอย่าลืมมันควรเอาไปเอา Jade Chamber ไป2ใบเลยคุณ <laughs> ไม่งั้นมันไม่ขึ้นคุจิไรเอาไป2ใบก็ได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมเอากระเป๋าอาหารไปด้วยเนาะกระเป๋าอาหารเอาไปใบเดียวก็พอคุจิไรเอาไปอีกใบนึงเผื่อๆนะคะแล้วก็วานารานาใบเดียวก็ถือว่าพอแล้วนะ เอาเป็นเวงตี้อันเนี้ยเอาไปอีก1ใบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารที่เป็นไข่ดาวไป1สวีทมาดามเอาไปอีก1 <laughs> เวงตี้อันนี้เอาไปอีก1แล้วก็อันอื่นถ้าเกิดว่ากรณีฉุกเฉินอันนี้เอาสมุดแซกไปอีก1เล่มเนาะแล้วก็น้องคลีการ์ดพรสวรรค์น้องคลีไปเพิ่มอีก1ใบนะคะกรณีที่ว่าตัวละครนะคิด1คนอะไรประมาณนี้นะคุณโอเคสำหรับ deck นี้ก็ต้องใช้เล่นวิธีเล่นคือให้น้องคลียืนก่อนแล้วค่อยเป็นซูโครสนะคะมาคำทักทายของ Frost Operative ไงล่ะ โอ้โห ค่อนข้างดีนะคุณโอเคเรา โอเคยืนยันไปก่อนนะคะสำหรับรอบแรกเดี๋ยวให้น้องคลีเป็นคน
クリーが手伝うよ。
ตีนะคะแล้วใครเขาใช้ดอกนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่เด็กเบิร์น อันนี้เปลี่ยนไปนิดนึงนะคุณเผื่อว่าได้เป็นธาตุลมมาถ้าไม่ได้ก็เป็นธาตุไฟก็ยังดีคุณเพราะว่าน้องคลีได้ใช้อันนี้เดี๋ยวเราจะนี่ตัวละครฝ่าย skill จะเปลี่ยนเป็นตัวนอกสนามตัวถัดไปเอ้าเราลืม <laughs> เราลืมดิเราจัดมาผิดนี่หว่าไม่เป็นไรคุณ <laughs> ชุมเช้า <laughs> ชุมไปเลยโอเคเดี๋ยวให้น้องคลีติดธาตุนิดนึงเนาะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นซูโคสนะคะถ้าเปลี่ยนเป็นซูโคสเราแนะนำว่าใส่ เอ้ามันลูกเต๋ามันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย เราแนะนำว่าเปลี่ยน ซูโคสมาก่อนแล้วถ้าเกิดว่าใส่โล่ได้ก็จริงๆใส่มาก่อนก็ได้แต่ถ้าเขาเปลี่ยนตัวละครพอดีงั้นอันนี้เรารังแกเขาไปนิดนึงละกันคุณอ่ะ
力になれるように。吸引テスト開始。
<laughs> เรารังแกเขาไปหน่อย แล้วเขาจะงอแงนิดนึงนะคุณทีนี้เราสามารถแบบว่าจบ turn ไปได้ก่อนเลยนะคะหรือเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะโจมตีเขาเนาะก็แนะนำว่าเป็น ใส่สมุดให้น้องซูอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้เราได้ Jade Chamber มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้น้องซู ได้ธาตุลมมาอย่างเยอะ เดี๋ยวขอใส่สำหรับใส่สมุดสักเล่มหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ สมุดหรือ artifact ดีคุณ <laughs> สมุดก่อนละกันเนาะ ใส่สมุดหนึ่งเล่มให้น้องซูนะคะ เสร็จแล้วก็เรามีการ์ดอาหารอยู่ เราเอาอันนี้ไปก่อนคุณ เดี๋ยวน้องซูจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
6308 式ユニット。
ทีนี้เขาจะงองแงกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ น้องซูไม่แน่ใจว่าจะยืนไหวหรือเปล่า เราใส่โล่ให้เขาก่อนเลยละกันนะคะ แล้วเราลืมใส่อาหารอันนี้ลงไปอะดิ โอเคใส่ไปก่อนคุณ <laughs> แปะไปก่อนหนึ่งนะคะ ได้โล่มาอีกหนึ่ง เราจบ turn เลยค่ะ ตอนนี้เขายังเป็นตัวนี้อยู่ ค่อนข้างมั่นใจว่า เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเพราะเขาเห็นเราเป็นน้องซูคนนี้
宴はまだ終わっていない。
<laughs> เขาจะ skill ธาตุมาแบบนี้ไงล่ะ เราจะไม่ยอมให้เขาเล่น น้องคลีคือโดนบ่วงอยู่หนึ่งคน ทีนี้ ตอนนี้เป็น turn ที่เท่าไหร่แล้ว เราต้องภายในกี่ turn นะน้อง <laughs> อันนี้เราจะใส่ artifact ให้น้องซูแล้วกันนะคุณ เขาจะได้แบบ skill ธาตุแล้วเขาจะได้รับ heal มาด้วยนะคะ ใส่ไปเลย ทีนี้เป็นอันนี้เลยคุณจะได้ heal มาด้วยนะคะ
6308 式ユニット。
怪我して
แล้วก็เหลือแค่คนนี้แล้วแหละ แหมเราลืมใส่อันนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> เหมียวพลาดท่าแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน เขา ulti อะคุณ แย่แล้ว
しばし待て。
ไม่นะ <laughs> ไม่เป็นไร เรามีอันนี้อยู่ ทีนี้ เราคุจิไลเราคงไม่ได้ใช้ น้องซูคง น้องซูจะโดนไหมเนี่ยคุณ คุจิไลคงไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นเราจะกระจายอันนี้ทิ้งไว้เผื่อน้องซูไม่อยู่นะคุณ
7号式50
<laughs> เผื่อน้องซูไม่อยู่ ทีนี้ฝ่ายตรงข้ามแจ้งจบ turn เราก็จบ turn เช่นกันนะคะ มีแค่ดียาคนเดียวที่ไม่โดนอย่างนั้นเหรอ แล้วอันนี้โดนจะโจมตีเราเท่าไหร่ อันนั้นเขา-2ไปแล้วนะคะ ทีนี้อันเนี้ยคาดไม่ถึงจริงๆด้วย อันนี้คือเราปล่อยน้องซูขิดไปได้เลยนะคุณ เพราะว่า เรายังพอยืนไหว เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกเต๋าเก็บลูกเต๋าธาตุไฟไว้สักนิดหนึ่ง <laughs> ไม่รู้นะ
事前の退席はやめていただこう。
น้องซูยืนไหวหรือเปล่าไม่ไหวจริงด้วยอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราให้เป็นน้องคลีมานะคะ
クレイが手伝うよ。
น้องคลีมาเรียบร้อยแล้วใส่โล่ไว้ให้น้องเลยคุณ แล้วก็น้องโอเคได้อาหารมา แล้วก็น้องโจมตีอันนี้เลยค่ะ ยอยชาเรียบร้อย ได้ตัวช่วยมาเพิ่ม อันเนี้ย deck เนี้ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าน้องซูเขาพอกระจายเป็นธาตุไฟแล้วพอน้องเขาขิดไปใช่ไหมคุณ ตัวอื่นมันโจมตีอะไรไม่ได้เลยเนาะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรียบร้อย เก็บรางวัล เอาไม่ต้องเก็บนี่ว่า ไปดูในส่วนของเป็นแบบจริงจังกันเลยนะคุณ <laughs> มีคนหนึ่งแห้งไม่ยอมไปเล่นเขาสักทีเนี่ย <laughs> ไซโลไปโลเนี่ยไซโลเนี่ยโดนไซโลไฮโปเทซิสไม่เราไม่เล่นเขาสักที <laughs> เอาเป็นการต่อสู้จริงจังนะคะสำหรับอันนี้คือเขาจะติดตั้งการ์ดพรสวรรค์มาเลยเนาะการ์ดพรสวรรค์ทำอะไรได้นะ อันนี้เราก็ลืมอ่านอีกแล้ว เมื่อตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายเราเป็นคุณ Frost Operative คนนี้นะ และติดตั้งการ์ดพรสวรรค์มาเขาจะใช้ skill ธาตุโดยทันทีหนึ่งครั้งนะคะ แล้วหลังจากที่เขามีทำให้เกิดเจ้า Bloodborne Shadow อันนี้ที่เป็น skill ติดตัว จำนวนชั้นของบ่วงพันธชีวันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า โอเค อันนี้เริ่มน่ากลัวแล้ว <laughs> แล้วมากัน 2คน อ๋อ อันนี้มันแบบฉันมิตร มากัน3คนมีอันนี้ด้วย เราแนะนำว่า deck นี้อาจจะต้องเป็นตัวนาฮิดามาแทนนะคุณ แล้วก็ ถ้าเป็นน้องซู น้องซูจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับจัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะคะ ในส่วนของ deck เราแนะนำว่า เอานี้มาเลยคุณ <laughs> มาแบบ burn แล้วกันนะคะ ก็เพราะว่าตัวละครของเดี๋ยวดูก่อนนะ ก็จะมีดียา มีน้องนาแล้วก็มีเป็นน้องคลีเนาะเดี๋ยวให้ดียาเขาติดธาตุมาก่อนนะคะด้วยไม่เหมือนไม่หมายถึงให้ดียาตั้งเสาเนาะคุณ แล้วก็ต้องมีพวกอาหารหรือมีพวกของฮิวไปติดเผื่อไปด้วยค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีเป็นการ์ดที่เป็นโอเค เดี๋ยวเราเลือกเล็กนี้ก่อน ก็จะมีเป็นที่เป็นพรสวรรค์มาเนาะซึ่งพรสวรรค์ของเขามันทำให้ติดบ่วงพันธชีวันได้ง่ายแบบง่ายมากๆ ง่ายเวอร์ด้วยเลยคุณ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าท้าทายเลยนะคะ แนะนำว่าเดิมทีคือเราอันแรกเราใช้เป็นซูโคสใช่ไหมคุณ แต่อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนไปก่อน <laughs> อันนี้ดียาอันนี้ยังไม่รู้เก็บไปก่อนก็ได้คุณ ก็ คือซูโคสอะจะช่วยในการเปลี่ยนตัวแต่จริงๆตัวละครเขาก็จะเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วคือสลับกันไปทุกคนนะ เพราะฉะนั้นการเอาซูโคสมามันจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรแต่เน้นว่า
あんたに従おう。
หาเป็นอะไรที่มัน burn ได้น่าจะดีกว่านะคะ ได้ธาตุไม้มาอย่างรึมเลยคุณ โอเค ในสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวเราให้เปลี่ยนลูกเต๋าไป <laughs> เปลี่ยนลูกเต๋าให้เราหน่อยดิ อันนี้เดี๋ยวให้ดียาเขาปักเสามาก่อนหนึ่งเนาะคุณ แล้วทีนี้เดี๋ยวเขาจะโจมตีมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเป็นน้องนานะคะเขาจะมี skill ธาตุติดตัวมา เราเปลี่ยนน้องนามาเลยคุณ
ずいぶん待ってたのよ。
ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนน้องนามาแล้วเดี๋ยวเขาจะ เปลี่ยนตัวมาด้วยเช่นกันนะคะ เราก็แปะน้องนาแปะธาตุไม้ไปเลยค่ะ
痛くしちゃうかも。
เราจะมีลูกเต๋าเหลืออยู่อันนึง อันนี้แนะนำว่าให้ใส่ให้น้องนาหรือให้ใส่ให้ใครไปเลยก็ได้นะคุณ ใส่น้องนาไปเลยจะดีมากนะคะ ใส่ไปเลยแล้วจนจะได้ฮิวมาตลอด แล้วตอนนี้เราจบ turn ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้มันจะโจมตี พอโจมตีปุ๊บมันจะได้ burn รอบถัดไปเราก็ติดธาตุไม้ไปตรงนี้เนาะ <laughs> ถ้ามันมีธาตุไม้ให้เรานะ Jade Chamber ฉันไปไหนเนี่ย <laughs> แต่มีไปมอนมาโอเค ดีมากคุณ คือถ้าไม่มีไปมอนจะเศร้าๆนิดนึงนะคุณ อุ้ยมีธาตุไม้ติดมา ดีมากค่ะ ก็ใช้เป็นอันนี้แล้วก็ burn โอ้โห <laughs> คุณพระ เราติดอันนี้หรือจะติดอันนี้เลยก็ได้นะคะ อันนี้มันได้3ใช่ไหม เราติดอันนี้มาดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยว
覚えたわよ。
ติดธาตุเดี๋ยวใช้ skill ใช้ ulti มาอีกอันหนึ่งเนาะคุณ
宴はまだ終わっていない。
เขาจะ skill ธาตุมาอีกที เรา อันนี้มี ใช้การโจมตีปกติ ไม่เป็นไรเรา ulti ไปเลยค่ะ
これこそが知恵の伝道。
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะมีการปักไฟกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่เร็วนี่จ้า <laughs> แล้วก็ว่างั้นแหละ ไม่มีอาหารเลยคุณ ตอนนี้ดียากำลังจะขิดแล้ว <laughs> ดียาซีดมาก เดี๋ยวเราจะได้ธาตุไฟมานะคะ ทีนี้พอได้ธาตุไฟมาแล้วน้องนาทำปฏิกิริยาใช่ไหมคุณ มันจะได้ใช้สัญลักษณ์นั้นแน่นอน ส่วน burn ก็ปล่อยมันหมดไปเนี่ยแหละ เดี๋ยวได้มาใหม่ไม่เป็นไรคุณ ไม่มีปัญหา แล้วโอ้โห อันนี้มา อันนี้เพิ่งมา แหมแหม Jade Chamber ฉันไปไหน ขอเป็นธาตุไม้นะคะ น้องนาจะได้ใช้อย่างตึมตั้ม ให้มาไม้อย่างลืมเลยคุณ <laughs> ไม้อย่างลืมเลยเนาะ อันนี้มาติดไปเลยนะคะ คือถ้ามีเป็นอันที่เป็น ธาตุไฟทำปฏิกิริยาแล้วได้เพิ่มอ่ะคุณ มันจะดี แต่ตอนนี้มันไม่มี เพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ได้ใช้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปเนาะคุณ แล้วก็ อันนี้โจมตีเท่าไหร่อ่ะ1ก็ได้ อันนี้ดียาไม่ได้ใช้หรอกเปลี่ยนไปก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ไปอีก1คุณ อันเนี้ยไปอีก1ไม่ต้องใช้หรอก <laughs> ปะไปเลยนะคะ
はびこりなさい。
นี่แน่ มันจะได้สัญลักษณ์เพิ่ม แล้วอันนี้ก็จะได้เพิ่มเนาะคุณ ทีนี้ โล่มันจะหมด แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวคุณ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันโจมตีมาเป็นไฟฟ้า คือถ้าเกิดคนอื่นมามันจะ โอ้โห โอ้โห ฉันอยากกลับไป <laughs> แบบโจมตีอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> แต่เราจบ turn ไปแล้วไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเขาติดธาตุไฟมานะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าคนนี้ก็จะได้โดนโจมตีไปด้วยเช่นกัน ส่วนเราเดี๋ยวลง ulti เลยคุณ อันนี้มันรอเราอยู่ อันนี้ก็ด้วยวินี่ไงที่เราพูดถึงนะคะ มันบวก3เช่นกัน แล้วมันจะ very good มาก มันตึมตำ <laughs> คุณจะใส่ไป2อันเลยก็ได้นะ ถ้าคุณมีลูกเต๋าพอเนาะ <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปก่อนนะคะ1ทีนี้เราจะใส่อันนี้ลงไปเพิ่ม1เนาะคุณ น้องจะทำปฏิกิริยาธาตุแล้วถ้าคุณจะใส่ คืออันนี้มันก็ได้8แล้วใช่ไหม คุณจะใส่อันนี้ให้น้องกินไปด้วยก็ได้เนาะ อ่ะ เราจะเอาเท่าไหร่ดี11ค่ะ ไป
私のお家にいらっしゃい。
ให้สุด แล้วเราก็จะชนะกันแบบนี้ไงล่ะ ขอบคุณเทพน้องน้ำ น้องน้ำ น้องไม้ น้องนา <laughs> น้องน้ำอะไรแล้ว ชนะเรียบร้อยแล้ว โอ้โห นี่เป็นสุดยอดเด็กของเราในตอนนี้แล้วนะ ส่วนอีกเด็กหนึ่งคือทีนารี <laughs> ไม่ได้ใช้น้องนาแต่เป็นทีนารีไงล่ะ เก็บรางวัลไปเขาเก็บให้เรียบร้อยแล้ว ก็รางวัลเงินก็เอาไปใช้ในการซื้อจับจ่ายซื้อของนะคะ ตอนนี้น่าจะ 5.0 น่าจะมาแล้วนะคุณ <laughs> เราก็เล่นซะมันทำคลิปไม่ทันไง แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย